ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเราจะลง Minecraft แล้วก็ไม่มีอะไรจะลง เพราะว่าเพราะว่า เพราะมันเล่นเกมยุคใหม่ไม่ได้ มันได้แต่เกมเก่าๆว่าเครื่องนี้มันไม่ไหว เกมที่มันเล่นได้ตอนนี้ มีไม่กี่เกม แต่เป็นเกมเก่าๆทั้งนั้นเลย ก็เลยเอา Pixel Gun ทรี ดี มาเล่น เกมใหม่ที่ซื้อมามันยังเล่นไม่ได้เลย เอ ไอ Limit เนี่ย เล่นไม่ได้ โอเค คือ แรมมันราคาขึ้นสูงมาก เอา insert เอ่อเดือนก่อนแล้วกัน เดือนสิบ เดือนสิบนี่ อ่า พวกนี้น่าจะประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่า โดยประมาณ ให้ดูเลย ราคาตอนนี้หมื่นอัพหมื่นอัพ เช็ดเค ซื้อของในเครื่อง เพราะฉะนั้นมองข้ามคอมประกอบเลย นี่เลย คอมเซ็ต สต็อกเก่าราคามันยังไม่ขึ้น แต่สต็อกใหม่ไม่แน่ ราคาปกติอยู่ ถ้าใครจะประกอบก็คือต้องมาเล่นคอมเซ็ตเท่านั้นนะ เนี่ย ดู ดูนะ อันนี้แรมสองแถว บัตร หกพันสี่ร้อย อันนี้คอมทั้งเครื่อง ไม่มีการ์ดจอ แต่มีแรม ดี ดี อาร์ สี่ ใครมา นี่ อันนี้แรมกับทั้งเครื่องเลยนะ อันนี้แรมอย่างเดียว หมื่นหนึ่ง ใครอยากเล่นก็คอมเซ็ต ทางออก ตอนนี้ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นจะไม่มีเกมใหม่ลง เอาเกมเก่าไปก่อน ลองขึ้นสเปคเครื่องนี้ เนี่ย เครื่องที่ผมใช้ มันเล่นไม่ไหว เกมยุคใหม่มันเล่นไม่ไหว โอเค นี่เกม Pixel Gun ทรี ดี วันนี้จะมาเล่นมั่วซั่ว มั่วบ้านงาน เข้าไปสู่ในเกมกันเลย โอ้ย เฮ้ย กูตายเลยนี่ ไอพวกบ้านรวยเออไอเจ้ามันมีแต่ pay to win Pixel Gun มีแต่ pay to win กูจะเอาอะไรใช่ไหมนะ
เกมมัน pay to win ตั้งนานแล้วเกมมัน pay to win ตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่สมัยมันเปิดอะแต่กูอยู่อนุบาลหรือปสามนะ
มัน pay to win นานแล้ว
แต่สมัยนั้นกูใช้แฮก <laughs> ไม่ต้องเติม เวอร์ชันยังยังมีให้โหลดวะ เดี๋ยวไปเอามาเล่นบ้าง เวลสิบห้าใช่ไหม อี headshot เลยใครยิงกูวะ เออ ใครไงล้างอ่ะ เฮ้ย วิญญาณ วิญญาณจะสู่เป็นเออ เฮ้ย กูชน กูโดนคนพม่ายิงตาย เอาเดี๋ยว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  เออ เอาตายคู่ได้ด้วยรีเวนใช่กูโดนคนพม่ายิงตายชีส
บ้าเลยมึงลืมวิธีการตายคู่
กูกูโดนคนพม่ายิงตาย <laughs> กูตายคู่อ่ะเมื่อกี้เนี่ย ตายพร้อมกับกูเลย
คนไรอะคนคนทายังก้า
คนพม่ามาเกงกา
ไอ้ไอ้กันยิงกูตาย
กูยิง
จำปืนให้เป็นมิติกเอะ
เอ้ยมันโอ๊ยเอาเอาตายโง่ควายไอ้เจ้าแล้วชุดมันอ่ะ ชุดมันโหดมากเลย headshot เอ้ยตียิงกูตาย
อะไรกูไม่ได้ยิงมึง
กูเห็นมึงอะเมื่อกี้มึงอะแหละมันจะเป็นใครวะ ยิงกูอ่ะยิงกูอ่ะโดนโดนเออเหี้ยอะไรวะน่ะมันคืออะไรน่ะมันคือไอรอนแมนเหรอเชี่ยกูโดนแล้วกูโดนกูโดนจาวิสใครยิงไม่ตายไม่รู้ไหว
อืมอืมเออกูเอากูตายตัวเอง
แล้ว มึง ปืนแม่งแบบปืนเกาะหลังไอ้อะมึงบ้านรวยมาจากไหนวะเนี่ยไอ้
ปืนก่อหลังคืออะไรวะ
เจ้าไม่โดนใครรัดคิวกู ไอ้ซีดฆ่ากูตาย
เอ้ย
เชี่ยเสียงอยู่ตรงนี้เอ้ยนี่ไง มันฆ่ากูเมื่อกี้ตายตายเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
มึงพูดน่ากลัวจังว่ามึงอยู่ไหน
นี่นี่โดนโดนมึงใครมึงใครตายเหี้ยไหนนี่โดนกู อะไรมึงอะไรเออเออไอ้นี่มัน free to play ไม่กูอะ free to play ตายตายตาย กู free to play แต่กูฆ่ามึงได้นะ เออกูคว้า
กูอีก
top สามมาได้ยังไงวะไอ้ที่นี่ร้านกูใช่ไหมไอ้ที่มันชื่อว่าเอนเดอร์เนี่ย
จะรู้ไหมเรา
นี่ไงนี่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 โดนโดนโดนคนเกาหลีต้องโดนกูยิงตาย เออใครยิงกูอีกเฮ้ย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 กูเจอคนกูเจอคน
มึงโดนสไนยิง
ชัดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยคนเกาหลีคนเกาหลี อันนั้นปืนไปยิงกูอ๋อเฮียนี่ข้างหน้ากูคุณ แม่งตายต่อหน้ากูเลยอืม
น่าคุณ ฆ่ามึงด้วยปืนที่เหมือนมึง
แต่มันเป็นระดับ mythical อ่ะ เฮ้ยผีเขียวมึงระวังผีเขียวนะ อันตรายมากเลย ไอ้คนเกาหลีคนเกาหลีเออเออตายอ๋อตายกูเฉยอ๋อเออ เฮ้ยใครนะใครนะใครนะคุณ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 คนเกาหลีก็ไอ้เหี้ย โดนในยิงเลยเอ้ยแม่นแม่นมากแม่นมากคมมาก ไอ้ที่มันเอาคาคูจามายิงกูอีกแล้ว ไอ้ผีเขียวๆนี่มันลอยไปไหนวะ แล้วกูคว้า top สามมาได้ไงวะ
เราสาวเอาแล้วทำไมกูได้ที่หนึ่งไอ้นั่นมันค่าเยอะกูอีกนะ
ไอ้เกาหลีที่กูยิงไงที่กูบอกไอ้เกาหลีนะเฮ้ยไอ้เกาหลีกูเจอไอ้เกาหลีแล้วเกาหลี
จริงมาเล่นกับ แน่จริงมาเล่นกับแน่จริงมาเล่นกับกูในห้องนี้ดิ
เออ ตายไอ้เชี่ยปืนมันแรงอะวะ
นะ
แต่มันแรงเป็นพิเศษอะ หน้าคุ้นๆ
น่าคุณคุณไปแล้วเอ้ยมึงไขเนี่ยเอ้ยตอนกูได้ด้วยเอาแตก
นี่ <laughs> ดูม
เอ้ยระเบิด ไอ้กูกระเด็นเลยเอ้ยมึงยังจะกล้ามาอีกเหรอไอ้บ้าเอ้ย
โดนระเบิดกูเข้าไป เฮ้ยปืนคุ้นๆว่ะ แสดงว่าคนใช้คนเดิมอาโล
เอ้ยกัน
อืมอืมอืมเออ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 
กู ตาย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ตายซะมึง
เล่นมุมอาเวอร์สู้ไม่ได้เลยกู
มึงเจอกูกด <laughs> เดี๋ยวไปแอบซื้อของแป๊บ
อืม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  ไม่แถมซื้อของ
แอบซื้อของก่อน ไม่ใครเห็นหรอกมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้
ดูก่อน แอบซื้อของอยู่ โอ้ ซื้อแล้วจนเลยอะ มา ซื้อแล้วอัพแล้วแล้วโอเค เดี๋ยวบอกนะกูอัพแล้วลืมใส่ โอเคแล้ว เสียงใคร โอ้ย คนเกาหลี คนเกาหลี คนญี่ปุ่นไอ้เหี้ย กูดูยังไงวะ
อี
แม่งภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้กูบอกคนเกาหลี
หลอนนะไอ้ เออแม่งนัดเดียวตายเลย
มันคนคุ้นๆนะคนคุ้น หน้าตาคุ้นๆนะ
ไม่ใช่กู
โอ้ย ไอ้เหี้ยคนญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่น
ไม่ใช่กู
โดน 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 โดนกู โดน ไม่รอด ไม่รอด เหี้ยมันเอาหัวตบหัวกู
เอายูโตมึงโดนไหม
กูโดนคนญี่ปุ่นตบหัว
ฮอกกี้ ไม่เจอไม้ฮอกกี้ตบตายบ้า
ใครหัวรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาแบบเมื่อกี้นี้
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงนี่ไง
คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น อันนี้คนไทย คนไทย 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 เออต
เฮ้ยมันเอามันเอามันเอาไม้ฮอกกี้ตบหัวกูแตก
ู มันตบอย่างแรงเลยอะ
จริง
นี่ double kill ใคร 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 เสียงใคร เสียงเท้าใครเมื่อกี้นี่กูได้ยินชัดมากเลย
ตายก่อนเนอะเจ้าจะต้องตาย
กู top สามมาได้ไง
ยิงอย่างมัน มึงอะไรค่า
เนี่ย มึงดูนั่นดิ ร้อยห้าสิบคาสามกูสกอร์ top สามอะ
มึงฆ่าคนญี่ มึงฆ่าคนญี่ปุ่นจะได้ top สามเหรอ
เออ มึงดูนั่นดิ มึงดูสกอร์เขาค่าแปดค่าเก้า มึงดูกูดิ เฮ้ย ผู้เล่นปาฏิหาริย์ตื้อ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 
เฮ้ย lightsaber ต้นเกมนะของต้นเกมนะ
แต่มันน่าจะเอามาดีอะแม่งฟันดีเดียวคอกูหักเลยอะ
ใช่อัพดี กูขนาดลูกซองต้นเกมยังแรง
นี่ไง headshot เลย พวก free to play ไม่เหมือนกู กู free to play pay to win ไอ้พวกมึงต้องตาย
มึงอะ free to play เออ
เอาพวกมึงต้องตาย ตาย โง่ เฮ้ยเฮ้ยใครคุณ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 
เอ้ยกูไม่ได้
โอ้ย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 
กูไม่ได้
มันชื่ออะไรอะบัฟฟี่ เฮ้ย เฮ้ย คุณคุณนะมึงอะอ้าวเรียบร้อย
เออเออกูตาย
มึงเจอ free to play เข้าไป
เฮ้ยยิงโดนกูได้ไงวะเฮ้ยไอ้สไนบ้านะโคตรแรงเลยนะเดียวตายอยู่แล้วไอ้สัส
โอ้ยแรงแรง เออ มึงไม่เห็นใช่ไหมกูทำอะไรเมื่อกี้นี่ <laughs> กูปาดใครไม่รู้
เฮ้ยมึงยิง
ส่วนปืนคุณคุณว่ะ
ไม่ไม่ไม่คุ้นหรอก
ตุ้ม
คิดไปเองเออไอ้โอ้โหเชี่ยระเบิด
<laughs> กูเอง
กูเกือบตายเหลือสี่แบบเมื่อกี้
อาโล
เออ
อาตายกูอย่างงี้
เฮ้ย
มึงจะหนีไปไหน
ไปไหนวะ
มึงคิดว่าเฟี้ยววะไอ้บัฟฟี่เอาไปนู่นละ เฮ้ยปืนคุ้นๆนะปืนคุ้นๆนะ ผู้ใดอะผู้ใดเป็นผู้ใด
นี่ไงนี่ไงปืนคุณคุณนี่ไง
กลางอาณาเขต ดินแดนที่มองบ่เห็น
นี่ไงกลางอาณาเขตตายจริง
ซีซิ กลางอาณาเขต มองที่มองบ่เห็น <laughs> จีส
อืมเอามาคืออะไรวะมองที่มองว่าเห็น
มองบ่เห็นเอ้ยอะไรกูโดนอะไรอ่ะ กูโดนแล้วมีคนกลางอาณาเขตนี่เต็มหน้าเลยกูเลย ใครทำอะไรวะปัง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  อ่าโดนกู
เออใครเอามีดแทง
หัวแตก กูแม่นมากกูแม่นมาก เอาศูนย์หมดกูคมนายน้องคมนายน้องคมคมเชี่ยกูเก็บกูเก็บรัวๆอ้าวไม่ไหวแล้วก่อแตกตาย เชี่ยกูเก็บ top สามมาอย่างง่ายดาย โดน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 
ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก่อนจะตายกูต้องโยนระเบิดทิ้งไว้เอ้าไอ้ที่ตายระเบิดกู เรียบร้อย
โอ้ย
ใครมาน่ะใครมาน่ะใครมาน่ะชื่อคุณชื่อคุณ ชื่อเอเต็ม
ชี้จะแตกจะแตกจะแตก
ชื่ออะไรวะ
ตายจะตายจะตาย
ใครไม่รู้ กูกูไม่ตายกู headshot เฮ้ยกูกูบ้า headshot แล้ววะกูยิงใครแม่งก็หัวแตก พวกมึงปืนแพงกว่ากูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเหลิง
ไอ้กูเหลืองเลยกูเหลืองเลย
อย่าเพิ่งเหลิง อย่าเพิ่งเหลิงอย่าเพิ่งเหลิงตอนนี้กูคุมอยู่
กูก็คุมอยู่ นี่ไง นี่ไง
นี่ไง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 
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
triple kill
นี่เอ้ายิงกระสุนหมดแย่ปืนพกเลยปืนพกไล่ยิง
นี่ multi kill ทำได้อะเปล่า
เออ
กู multi kill แล้วเว้ย โดนไป ชื่อคุณยิงเลย เอ้ยกูตาย เฮ้ย กู top สองว่ะ เอาเรื่องจัด
เฮ้ย
เอาแล้วตัวมึงหายไปไหน
เกินไปปะเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยว
เอ้า
มึงไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟกู
เอ๊ะ
<laughs>
ไอ้อย่างนี้ต้องคลิกเกม กูยิงใครกูกูไม่เห็นชื่อมึง
เอ้ยไม่ต้องคุยไม่ต้องคลิกเล่นไปก่อนก็ได้เออพวกเถื่อนด้วยนะนั่นนะ
เงยกูเสาหลักเพิง
น้อยไปแล้วอาเชี่ยอะไรวะเนี่ยห้าต่อยี่สิบห้าแต่เฮียกูเข้ามาดูอะไรเนี่ย
อืม กูเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย
เออห้าต่อยี่สิบห้านี่คืออะไร
การที่เราจะกู้สกอร์มันเป็นได้ยากมากเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้
อืม ทำได้
กูพยายามแก้เกมอยู่แล้วนึงยิงมั่วเลยตอนเนี้ย
เนี่ยเนี่ยทำได้ทำได้ไหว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 
กูยิงมั่วเลยตอนเนี้ย
ให้ยิงหลังกูวะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิกู triple kill กูจะไม่ตาย มันจะทำได้จริงหรือไม่ไม่ไม่การกู้สกอร์ โดนกู โดนกู อุ้ยแสบแสบใครยิงกูเมื่อกี้นี่โคตรแสบเลย เฮ้ยโหนัดเดียวตายเลย
มันกู้ไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งเดียวเองอะ ไม่มีความใกล้เคียงเลย
เมื่อครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เอออย่างเราก็ได้สิบหกสิบเจ็ดแล้ววะเฮ้ยกูบ้าอีกแล้ว
ครึ่งหนึ่งก็ยังดีครึ่งหนึ่งก็ยังดี เออครึ่ง
สี่ร้อย กูบ้าคิวเลย
มามากดต่อได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back You started any place, anytime. You gotta know for you, I'll fight. Where you wanna go?